ขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนการนวดท่านอนหงาย โดยให้ผู้ป่วยนะครับนอนหงายอยู่ในท่าที่ผ่อนคลาย ส่วนผู้นวดนะครับอยู่ด้านบนด้านศีรษะของคนไข้ ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีหมอนที่มีขนาดใหญ่ก็สามารถจะเอารองเข้าไปข้างใต้ หัวไหล่ของคนไข้ได้นะครับแล้วเราก็ ให้ หมอนเนี่ยอยู่บนตักเราอีกทีหนึ่ง ก็จะเป็นการนวดที่อยู่บนตักเราแต่ว่าในที่นี้เราไม่มีหมอนอันใหญ่เราจะเอาหมอนออกนะครับโอเค ท่าแรกจะเริ่มจากการ นวดหลังนะครับใช้ปลายนิ้ว ทั้งสองข้างนะครับ กดบริเวณหลังแล้วก็คลึง ไล่ขึ้นมาจนถึง บริเวณบ่านะครับ เป็นลักษณะนี้ อย่างนี้นะครับแล้วก็นวด